วันแรก ที่เรา สองบังเอิญได้มาพบเจอกันโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่ว่าเธอรู้ไหมเหมือนมีอะไร สะกิดใจฉัน เมื่อเรา สบตา เหมือนมันมีอะไรก็ไม่รู้มาทำให้ใจฉันไหวหวั่น และตั้งแต่วันนั้นทุกคืนทุกวัน ก็เปลี่ยนไป
สวัสดีครับ ค่ายนี้เนี่ยไม่ใช่ค่ายธรรมดา แต่ละปีเนี่ยก็จะมีคอนเซ็ปต์
ก็จะมีคอนเซ็ปต์มีธีมของตัวเองฮะ
ใช่ ปีนี้เนี่ยเรามีคอนเซ็ปต์ที่มีชื่อว่า ศึกสิบสี่ราศี NUD Zodiac Camp ขอบคุณเขาสักหน่อยยัง น้องชื่อ
ทอมครับ
ชอบทำท่า
แล้วแล้วแม่ชื่ออะไรคะ
และยิ่งมากขึ้นทุกที กับความรู้สึกที่ตัวฉันนั้นมีที่เรียกว่า รัก ฉันรักเธอ ทั้งหัวใจ จากนี้เรื่อยไป จะรักเพียงเธอทั้งใจ ฉันสัญญาว่าฉันจะยืนอยู่ตรงนี้กับเธอตลอดไป
มาจากไหนอ่ะ
สีสีอะไรต่อไปครับ
เลยอ่ะ
ข้อต่อไปร้องว่าข้ากลัวเธอไม่สนใจหนึ่งสองสาม
ข้ากลัวเธอไม่สนใจ
และยิ่งมากขึ้นทุกที กับความรู้สึกที่ตัวฉันนั้นมีที่เรียกว่ารัก ฉันรักเธอ ทั้งหัวใจ จากนี้เรื่อยไป จะรักเพียงเธอทั้งใจ ฉันสัญญาว่าฉันจะยืนอยู่ตรงนี้กับเธอตลอดไป
ในโรงเรียนเราก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน ซึ่งพี่อยากให้น้องๆอ่ะ ได้แบบรู้จักท่านไว้ ตอนนี้พี่ขอให้น้องพนมมือนะคะ
ค่ะพนมมือขึ้นค่ะ
แล้วตั้งจิตให้แน่วแน่นะคะ
อ่ะเดี๋ยวถือ ว่าตาม นะมะนะโม พุทธังสังโฆ บิ๊กซีแมคโค ใช่กันแล้ว
เคยครับ
นะมะนะโม อินันตะ อินันตะ อินันตปัจจเย
ระหว่างนั้นปู่ก็หายใจขึ้นมา รอบที่สาม ตายครับ ไอ้ตาเหลี่ยมไก่เกี้ยมเนี่ย ก็เลยนอนเฝ้าปู่อยู่ที่โรงพยาบาล ระหว่างคืนนั้นเนี่ย เก็บไม้กองเลยก็ดีนะครับ ระหว่างนอนเฝ้าคืนนั้นเองอะ
หนึ่งกับสองค่ะ
ห้าสี่สามสองหนึ่ง เดียวแต่เดียวจะไปให้ใครจะไปให้ใคร อ่าวิธีวิธีแก้ครับ วิธีแก้ วิธีฮะ ได้ครับ แบคทีเรียแต่ละตัวนี้ก็จะมีท่าไม่เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าแม่หมอเนี่ย สั่งให้ เลื่อนไปทางไหนก็ให้โยกไปตามนั้น
แต่ละวัน แต่ละปี แต่ละนาทีที่มันพ้นไป เธอคงไม่รู้ว่ามันมีค่าแค่ไหนกับคนอย่างฉันที่ได้มีเธอ
แต่ละคน แต่ละทาง แต่เราก็ยังได้มาพบเจอ เธอทำให้ฉันสำคัญห่วงใยกันเสมอคนที่เหมือนกับเธอคงไม่มี ไม่ใช่แค่วันที่ฉันนั้นสุขในหัวใจ ไม่ใช่แค่วันที่ฉันหัวเราะได้มากมา
ในวันที่มีน้ำตาเออไม่เห็นใครก็เห็นเธออยู่ตรงนี้ไม่เคยจะไปไหนไกล
ย รักนี้มีค่าเพราะเธอ
ทำมันให้ดูสวยงาม
รักนี้มีค่าเพราะเธอ
ไม่ว่าจะคนใดก็ตามฉันคนไม่เคยได้เจอรักแท้คงมีในเธอคนเดียวเท่านั้น
รักนี้มีค่าเพราะเธอ
แสดงออกมาจากหัวใจ
รักนี้มีค่าเหลือเกิน
ไม่ว่าจะนานแค่ไหน ไม่ขอมากไปกว่านี้แค่ขอมีเธอคนดีคนเดียวตลอดไป
รักนี้มีค่าเพราะเธอ
ทำมันให้ดูสวยงาม
รักนี้มีค่าเพราะเธอ
ไม่ว่าจะคนใดก็ตามฉันคนไม่เคยได้เจอรักแท้คงมีในเธอคนเดียวเท่านั้น
คนอุดอุดเร็วเร็วเร็ว
แล้วพี่จะวางเยลลี่ไว้ตรงข้อพับใช่ป่ะ น้องกินให้ได้
อ่ะ สองเอาน้องกินเรื่อง
กินกินกิน
mission ที่น้องได้ก็คือ โป่งวิ่งดิโป่ง วิ่งดิโป่ง กลุ่มนั้นเขาล้อมวงเตรียมแล้วนะ เอาไงเอาไงเขาล้อมวงแล้วนะเร็ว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 หนึ่ง สองสาม ยืนกอดคอกันแล้วก็กระต่ายขาเดียวค่ะ
มันต้องพัน มันต้องพัน
แม่หมอบอกว่าหนูต้องเอาไปตัดบ้านตรงข้ามค่ะ อย่างเมื่อกี้โกรธเพื่อนไหมที่เพื่อนไปตัดให้สีอื่น แม่ใจดีจังเลย
หนึ่ง สอง สาม
หมดแก้วเลยน้อง
หมดแก้วเลยหมดแก้ว
แก้ววางแก้ววางเลยน้อง
มันก็รวมน้ำหนักแก้วด้วย พูดอะไรไม่คิด
แก้วเลยนะ
เดี๋ยวอันนี้พี่ทำมาเนี่ยเทปมันไม่ติดอ่ะอ๋อ อุ้ยน้องบ้านกูด้วยว่ะ
นาฬิกาดิจิตอลหน้าปัดสีขาวสายสีดำฝั่งเพชรเข็มสั้นสีอะไร ที่บ้านที่บ้านช่วยได้นะคะ
เสียงที่สองครับ
อายุวันโน สุขัง ปะลัง
หลับตานะครับหลับตานะครับ
ฐานนี้คืออะไรคะ
ค่ะเราคนที่สวยที่สุดในค่ายค่ะ พี่บ้านแล้วแล้วพี่บ้าน
แล้วแล้วแล้วเอามือขันแขนกางเกงเร็ว ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
ยิกยิกยิกโอ้โหไส้ใหญ่มาก
พี่สั่นช่วยได้ไหมคะ พี่สันช่วยได้ไหมคะ พี่สันมาช่วยเองค่ะ
ยังไงยังไง ยังไงยังไง สีที่ดวงดีที่สุด ในค่ายนี้
ได้แก่สี
เหลือง เดี๋ยวส่งไปให้สีเหลืองมาดูอันดับสองอันดับสามกันบ้างดีกว่า
อันดับสองคือสีอะไรครับ
สีชมพูอ่อน
ชมพูอ่อน
ถือว่าเฉือนกันไปนิดเดียวครับสองร้อยคะแนนและอันดับที่สาม
เขียวเข้ม
เขียวเข้มนะครับ ได้ไป สองพันสี่ร้อยสามสิบ คะแนน มาเป็นอันดับที่สามนะครับ แล้วเรามาดูบ้านที่ดวงสวยที่สุดกันบ้างไหม นั่นก็คือบ้านสี
แดงครับผม
สามพันหกร้อยสามสิบสาม คะแนน แต่เป็นลบนะครับ คลื่นบวกนี่เป็นที่หนึ่งไปแล้วน่าเสียดายจริง โอเค
กล้าเสลาเราเริ่มลงบรรจงปลูกสายใยผูกร้อยสัมพันธ์ ด้วยมันหมายเพราะรักเจ้าเฝ้าปลูกฝังทั้งใจกาย กล้าหลากหลายจะเลิศล้ำนำสังคม กล้าเสลาเจ้าคือกล้าศรัทธายิ่ง เจ้าเพลิดพลิ้งลือนาม งามเหมาะสม กล้าเสลาเจ้าเลอค่านานิยม ชวนชื่นชมสวยสง่าเกินกล้าใด กล้าเสลา ณที่นี้ดีพร้อมสับ เจ้าจงรับสิ่งดีงามความสดใส มันรดน้ำพรวนดิน รินแรงใจ เติบโตไปให้ร่มรื่นชื่นกมล กล้าเสลาเราเริ่มลงบรรจงปลูกรักดังลูกคอยโอบอุ้มคุ้มแดดฝน รอวันที่ผลิด อกใบให้ได้ยน เพื่อพ้องชนชมชื่น กล้าเสลาเราเริ่มลงบรรจงปลูกสายผูกร้อยสัมพันธ์ด้วยมันหมายเพราะรักเจ้าเฝ้าปลูกฝังทั้งใจกายกล้าหลากหลายจะเลิศล้ำนำสังคม กล้าเสลาเจ้าคือกล้าศรัทธายิ่งเจ้าประพิงลือนามงามเหมาะสมกล้าเสลาเจ้าเลอค่านานิยมชวนชื่นชมสวยสง่าเกินกล้าใด กล้าเสลา หน้าที่นี้ดีพร้อมสับเจ้าจงรับสิ่งดีงามความสดใส มันรดน้ำพรวนดินรินแรงใจเติบโตไปให้ร่มรื่นชื่นกมล กล้าเสลาเราเริ่มลงบรรจงปลูกรักดังลูกคอยโอบอุ้มคุ้มแดดฝนรอวันที่ผลิดอกใบให้ได้ยนเพื่อพ้องชนชมชื่นยังยืนนาน เพื่อพ้องชนชมชื่นยังยืนนาน เพื่อพ้องชนชมชื่น ยังยืนนาน
Ooh, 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 ooh. วันนี้เรื่องราวที่เคยได้เจอกันในความฝัน จะเป็นจริงทุกอย่าง เธอจะมีทุกอย่าง ดอกไม้กำลังร้องเพลงเพื่อมอบให้เธอกับฉัน คือเสียงเพลงที่ให้เราเบิกบาน That is amazing, it's so amazing. โลกแห่งความฝันอยู่ไม่ไกล มีทุกสิ่งพร้อมจะมา That is amazing, it's so amazing. แค่เธอพร้อมเดินไปด้วยกัน สิ่งที่เธอฝันนั้นกำลังรอ เป็นของเธอ
สามสี่
แค่เธอพร้อมเดินไปด้วยกัน That is amazing, so amazing. โลกแห่งความฝันอยู่ไม่ไกล พร้อมจะบอก That is amazing, so amazing. แค่เธอพร้อมเดินไปด้วยกัน สิ่งที่เธอฝันนั้นกำลังรอ เป็นของเธอ Let's go, let go. Give us your time.